สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ FTL Channel ครับ อันนี้อยู่กับ episode พิเศษเนาะ ซึ่งผมกำลังจะแข่งโคไซนิวซีหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นดาวเดือนรูปแบบใหม่ที่ไม่เน้นหน้าตาแต่เน้นไหวพริบและการเป็นตัวของตัวเองนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ การถึงท่อนแรกครับก็คือการประกาศผู้เข้าร่วมว่ามีใครบ้างและมีกี่คน ซึ่งตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ซึ่งโคตรตื่นเต้นเลยแล้ว
ผมชื่อนายแม็กอิมเมเนนครับ ชื่อเล่นชื่อแม็ก มาจากเอกผลิตภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลครับ
ไม่ผมยุ่งมาก
แน่นอนอยู่แล้วครับที่การสื่อสารเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในโลกยุคปัจจุบันนี้ครับโดยอย่างชีวิตนิสิตพวกเราการสื่อสารก็ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกเพราะพวกเราต่างต้องมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับโดยการสื่อสารครับเปรียบเสมือนเรามีสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ในมือครับและเราเลือกวิธีการเล่าเรื่องอธิบายสิ่งสิ่งนี้ให้กับผู้อื่นนั่นเองครับทำให้เราเห็นได้ว่าการอธิบายถึงสิ่งสิ่งหนึ่งของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปครับอยู่ที่ทักษะทัศนคติและความคิดที่แต่ละคนมีต่อสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองครับโดยอย่างพวกเราครับนิสิตวิทยาลัยนวัตการสื่อสารสังคมนะครับที่เรียนรู้เป็นผู้ใช้สื่อโดยผู้ใช้สื่อเนี่ยเปรียบเสมือนมีดาบสองคมอยู่ในมือเป็นอาวุธครับหากเลือกที่จะใช้อาวุธนั้นไปในทางที่ดีสารที่สื่อออกมาจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และเกิดผลดีต่อสังคมครับแต่หากผู้ใช้สื่อเลือกที่จะใช้สื่อในทางลบในการโจมตีหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของสารนั้นก็จะเกิดผลเสียต่อสังคมและต่อผู้ใช้สื่อนั่นเองครับ
โอ้ยเอาแถบบังอ่ะอุตส่าห์เขียนซับนะ สวัสดีครับทุกคนและนี่ก็คือวันที่สองแล้วหลังจากที่ ได้ประกาศว่าโคไซนิวเจนเนี่ยมีใครลงแข่งบ้าง ซึ่งเมื่อกี้เลยเขาเพิ่งประกาศว่า top สิบ มีใครบ้างซึ่งประกาศไปแล้วตามนี้เลย ซึ่งผมก็เอ้ยดีใจที่ตัวเองได้เป็นหนึ่งในสิบก็ แล้วก็เขาก็เรียงลำดับที่จะพูด speech โดยที่มี แบบการเตรียมสคริปต์ไปแล้วก็คือผมอยู่อันดับห้าในการพูด speech ผมว่า สคริปต์ก็อยู่นี่แล้ว ก็เตรียมพร้อมแล้ว ซึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเอ้ยบ่ายหนึ่งสิบเอ็ดนาทีก็ มีเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่การแข่งจะเริ่มและเริ่ม speech ไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็กะว่าจะซ้อมอีกสักนิดนึงอ่ะ ก็คือเตรียมไมค์ไว้เรียบร้อย ไปเริ่มซ้อมดีกว่า
เริ่มจับเวลาค่ะ
ในส่วนตัวของผมคิดว่าวุ้นแปลภาษาเป็นสิ่งที่สามารถนำไปพัฒนาและต่อยอดในความสามารถของผมได้มากที่สุดครับ โดยผมจะใช้ความสามารถหลักของวุ้นแปลภาษาในการทลายกำแพงทางด้านภาษาของมนุษย์ ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะทำให้ผมสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาสู่สังคมได้ หลายคนอาจไม่ทราบว่าวุ้นแปลภาษาไม่เพียงแต่มีความสามารถที่ทำให้เราสื่อสารได้แต่กับมนุษย์เท่านั้น แต่วุ้นแปลภาษายังสามารถทำให้เราสื่อสารกับสรรพสัตว์ได้อีกด้วย ครั้งหนึ่งผมเคยพบเต่าเกยตื้น สภาพมีอวนพันรอบหัว ทำให้ผมตระหนักได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นคงต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราทุกคนและอยากสื่อสารกับพวกเรา ผมจึงอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับสรรพสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำอันละเลยของมนุษย์ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้กันไหมครับ ไม่มีใครควรได้รับผลกรรมจากสิ่งที่ไม่ได้ทำ สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นแต่กับมนุษย์ แต่ควรเกิดกับทุกชีวิตบนโลก ขอบคุณครับ เมื่อผมนึกถึงวิทยาลัยนวัตกรรมการสื่อสารสังคมนะครับ สิ่งที่หนูผมนึกถึงเป็นอย่างแรกก็คือวิทยาลัยที่เปิดสอนโดยการรวบรวมองค์ความรู้จากหลากหลายคณะครับมาบูรณาในการเรียนการสอนให้กับนิสิตทำให้นิสิตครับมีความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ โดยสาเหตุที่ผมนึกถึงสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าผมได้สัมผัสกับค่ายโคไซนิวซิตมาแล้ว ที่ทำให้ผมได้เห็นภาพบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ และรุ่นพี่ที่ดูแลรุ่นน้องราวกับครอบครัว และอุปกรณ์ที่ครบครันทำให้ผมตัดสินใจเลือกเรียนที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวครับ ขอบคุณครับ
น้องพิมชนกขุนวิชิต หรือว่าน้องมิมี่จากวิชาเอกการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ
อ่า พี่ทำไมเดาถูกวะ
เย้ ยินดีด้วยนะคะ อ่
นี่เก่งจริงพูด
ต่อไป
า
ดีมาก
คนต่อไปค่ะ
นะคะคนที่สองเนาะ คนที่สองนะคะ คือน้องณภัทร ฮาริสัน หรือน้องแพตตี้จากวิชาเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมค่ะ
เย
แฮตตี้เก่งแฮต้ตี้เก่ง
ยินดีด้วยนะคะ
สองแล้ว
คนที่สามนะคะ นายแม็กฮิโมเน หรือว่าน้องแม็กจากวิชาเอกการผลิตภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
เหมือนมีเสียงกระดิ่ง ได้ยินเสียงกระดิ่งเล็กน้อย
ถ้าน้องแม็กซ์ย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองอายุสิบห้าปี สิบห้าปีนะฮะ อยากจะบอกอะไรกับตัวเอง
อืม ผมอยากจะย้อนกลับไปบอกกับตัวเองว่าให้มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดและทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถนัดให้ดีที่สุดครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยผมได้รับเสียงรอบข้างจากผู้ปกครองเองหรือคนรอบตัวว่าอย่าเรียนนิเทศเลยมันแบบหางานไม่ค่อยได้ซึ่งมันทำให้ตอนนั้นนะผมเกือบจะไม่ได้เลือกเรียนนิเทศแล้วซึ่งแต่ตอนหลังอะมันทำผมก็กลับมาฉุกคิดได้ว่าถ้าผมต้องทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไปตลอดชีวิตผมว่ามันก็ทำให้ชีวิตผมมันไม่มีความหมายผมเลยจะทำงานที่ตัวเองชอบรักในสิ่งที่ทำ และทำมันไปต่อไปดีกว่าครับนี่จะเป็นสิ่งที่ผมบอกตัวเองในอดีตตอนอายุสิบห้าครับ ไม่เคยได้ trophy มาไกลกว่าที่คิดมากเราไม่คิดว่าจะเข้ารอบ หก คน top หกด้วยซ้ำพอรอบที่สามเราขอบคุณทุกคนแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอะตื้นตันใจแต่ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณขอบคุณและเราสัญญาจะทำให้เต็มที่ที่สุด กันอยู่ในรั้วมหาลัยนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ